ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาปะกับลุงเสมเสรีศักดิ์เหมือนเก่าเหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้จะได้ไปร่วมกับ เทศบาลเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลทาสบชัยนะครับเพื่อจะมาสุ่มตรวจ ทางขยะเปียกนะครับตามที่ได้นัด ครับพ่อแม่พี่น้องในชาวบ้านนะครับก็ไปจะทำถังขยะเปียกกันไว้นะครับ สำหรับใส่ของที่ มันเปียกมันเปียกนะครับมีน้ำหนักหนักเนาะครับ ก็ ไว้ครับไปไปไปซุ่มด้วยกันก็ได้ครับไปด้วยกันครับ ครับขณะนี้ก็ หมู่พนักงานหมู่เจ้าหน้าที่ตำบลทาสบชัยเพิ่งก็มา มาถึงแล้วนะครับก็เดี๋ยวเขาก็จะเริ่มเริ่มไปกันแล้วเนาะอสมพร้อมนะครับ เจ้าหน้าที่มันก็พร้อมแล้ว แล้วไปทางใดมันเลยเนี่ยยังได้กันก่อน
นำทีมเลยนำทีมเลยไปทางไหนนำทีม
<laughs>
อ่ะไปไป ไปขึ้นรถขึ้นรถ
ยัดทำคนได้ก็
ได้
<laughs>
มามาเลย ปลาปลาหมูห้าใกล้เรียวแล้วกัน
ครับ
เป็นแปลงซับน้ำ
ปลาปลา
อืม
มันเริ่มแห้งแล้ว
เลี้ยวเลี้ยวมัน
มันได้ติดแผงแต่เนาะ
ครับไม่ได้นี่นี่
วันแรกเลย
ตอนนี้ไปสันกูมันก่อนเนาะ
ครับสันกู วันนี้วันศุกร์ ศพศพเศร้าที่นี่เป็นเก็บขยะวันไหนกัน
วันนี้ครับ
วันนี้เนาะวันศุกร์เนี่ยเนาะ
ครับ เรียกเก็บขยะวันนี้ เออวันนี้
ดีฮะจะได้มาห่อน
<laughs> ยังว่าโอ้ยไม่ได้จะว่า ฝนก็ไม่ใช่ยังก็ไม่ใช่ได้
อ่าแม่
มันอ่อยเนี่ยโทษว่าไว้ประสาง
เออ
มันโหงตกขนาด
งาน
ตกหนักขนาด
จะบ้านตากเข้าอยู่ขนาดร้านตากขนาดโอ้โหเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็คมเดี๋ยว
นี่เราเกี่ยว
เออกันเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็เก็บเดี๋ยวเขาก็ตากน่ะเห็นดูเขา
ก็ตาก อ่าน่ากะ
นี่มันได้เกี่ยวด้วยมันเดี๋ยว
อันนี้เกี่ยวมือ
เฮ้ยเกี่ยวมือ
โอ้นี่เกี่ยวมือ
เกี่ยวมือ
ใช่หน่อย
ที่จริงเกี่ยวมือมันช้าหน่อยแต่มันดีนะ
อ่า ได้เฟืองอ่ะ
มัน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 บ่มีดอกหญ้าผลอ่ะ
อ๋อ ใส่เรียบร้อย เอกสารของ
อ้าวเราถึงสันกูแล้ว
ที่ฝั่งเป็นนักเนาะโอเคสวัสดีครับลุง ที่ฝั่งนักเลยนะตอนนี้
โอ้มีฟักด้วย ต้นลำไยเอาลูกเป็นฟัก
ช่างมาตัวก่อนนะ
ทางครับฟักได้ครับ
ใจไฟฟ้าให้มันดับ
ไปกิ่งอ่ะ
ไปกิ่งต้น
อ๋อได้ได้
โทรบอกสั่ง
เดี๋ยวบอกสั่งนึงครับ
เอาลุงโยมมาถ่ายก่อนเลย
ยังไม่ได้แต่งตัวแล้ว
โอ้ลุงยมสบายดีไหมลุงยมแหมยังเสียงหล่อเหมือนเดิม
โอ้นี่ครับของลุงยมอ่ะ ท่านี่เฮ้ย
ตั้งไว้ เสียงเสียงเซ็กซี่ไหม
อันนี้กล้วย
อ๋อนี่ใช่ไหม จัดฉากถ่ายรูปหน่อยนะ นี่ต้นต้นทุเรียนด้วยเหรอ มามามาถ่ายรูปหน่อย
มามามาเลยมาเลย นี่นี่
อ่า
มีอะไรบ้าง
อ่า
โอ้ไม่แกงให้
ได้ยัง อ่าโอเค
เฮ้ยผมไม่
มันจอ
บอกลุงยง
คุณโจ้ตรงกลางนั่น
จอโก้นะเหรอจอแบบลูก
ครับ
อ๋อสมอมาหรอ
สมองหน้าเลยครับ มามาเลย
เจ้าของบ้านอยู่ตั้งหลัง
เชิญเชิญเชิญ
เอาอยู่ตั้งหน้านายกอยู่ตั้งหน้าไปอยู่ตั้งหน้าอยู่ตั้งหน้า หมออสมไปอยู่ตั้งหน้า จะเดี๋ยวหมอมาหันมาตัวม้าน่ะ ไม่หลวงมาเฮ้ ไม่หลวงตัวตั้มพูดจะ
ไม่ใครงามงาม
อันนี้บ้านลุงยมครับบ้านลุงยม ถ่ายรูปร่วมกันเนาะ
หนึ่งล้าง
นี่อันนี้แก่แล้วมั้งเนี่ยตัดได้ยังเนี่ย ใกล้แล้วเนาะ ต้นแค่เนี้ยดูสิโอ้โห ลูกโตอ่าลูกโต
มาเปิดด้วย โอ้โห เอามาหินเต็งเลย
ล็อกเลยนะ
ตามา มาตรการมาตรการจุฑามามาตรการแล้วก็ทันวัน
คนคุณว่าเออจับมาช่วยกันเลย
ชุติมาทันวัน แล้วก็มีจุฑามาศมาสการลำสีมาตรการครับ แล้วก็ปาริชาติมาตรการหอมยศ
หอมยศ
เสียงเสียงลุงเนี่ยเป็นเป็นยังไง
ก็เนาะ
เป็นอย่างอี้มาเมินแล้วกัน
ไหน
แต่กำเนิด
อ๋อ
เป็นว่าแต่ก่อนแม่เป็นเลี้ยงดีอันนั้นพึ่งให้กิน
ใช่มีปัญหาตรงรถรถเสียง
อันนั้นพึ่งให้กินตอนเป็นละอ่อนอ่ะ
จะเป็นเสียงดีเลย
อย่างดีไปเลย เลี้ยงกว่าลูกแบบนี้นะจ๊ะเลี้ยงกว่านี้นะ
หวานล่ำเนี่ยเนาะ
หวานล่ำมันใจพอแล้ว
อันนี้จอก้นมาดู
ก้นทะลุเลย เปิดดูได้เลยเจ้า
อ๋อนี่
โอเคก็เจ้า
อันใดมันดีต้องแก้ไขเนาะ
ค่ะป้าบ้านเลขที่
อันนี้
สิบสองทับสองเจ้า
สิบสองทับสองอยู่กันกี่คน
อยู่กัน สามคนเจ้า
สิบสองทับสองอยู่สามคน
เราภาพไว้สักหน่อย
ต้นดอกเนี่ย
อันนี้ต้นอย่างนี้
รู้จัก เออ แต่ว่ามันยิบยิบโซกว่าที่เขาไปแซม
นี่มัน
อ๋อบักขนาดน้อย
มันค่ะ
อืมโอเค
ขอบคุณจ้า
บ้านบ้านหันไก่เนอะ
ทำอยู่นะ
เรื่องไก่เรื่องอย่างประโยชน์
บ้านหันไก่เนอะ
เจ้านี่บางทีเป็นข้าวเป็นอย่างเขาก็เสียดายเขาก็เอาไปให้หมากิน
ไอ้ปอ บ้านหันไก่เนอะ
เจ้าเป็นน้ำแกงไปได้ที่เขาเทไปให้
ที่แล้วเนาะ
ครับ
ไปยี่มดทั่วประเทศไม่หัวใจบริบทจะหมด
เป็นพ่อลำพูน
นี่แหละ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะ
ลำพูนได้ชนะเลิศมาเลย
กินแน่ๆนี่ กับลาบหมู
อ๋อโอเคโอเคได้อยู่
ไหน อันนั้นไหน
เออฝั่ง
มีฝาปิด
แต่เวลาเราขูดเราขูดให้มันสูงเท่ากับ
เฮ้ยเฮ้ย
ข้างข้างหัวดีเนาะ วันบ่า เออ
คนติดมันขนาดไหนบ้าน
บ้านเลขที่
สามสิบเอ็ดทับสองค่ะ
ห้าสิบแล้วก็
อ๋อเนาะ
วันนั้นเจ็บขีดก็เมื่อยเนี่ยเมื่อย
น่าจะไปนี่ห้าเข็มแล้วนี่ เข็มสองลงดีเลยอ่ะ
คนเมื่อยมันเป็นเมื่อย
อันนี้มือ มีวัคซีนอ่ะจ่าย มันมือคนเดียวเลย
โอ้ของมันรูปใหญ่เลย
ปีสองอ่ะมือตันเลยนะ
อ๋อไข้ขึ้นเลยอะครับ
ตันขึ้นเลยไข้ขึ้นเลยการที่แปด
กำแข็งเข้าไปมันยับออก
ต้องทายาละ เพราะอากาศเก่งเสานี่บอก
มุดเนี่ย
ก็เสา เออหมอบอยู่ปุ่นอัดสุดๆอยู่ปุ่นละ
แบตอึดแต่ยี่ห้ออย่างนี้
ของซัมซุงครับ
อ่ะโอ้แบตอึดขนาดเลยฮะไลฟ์สดเลยนะตอนนี้นะ อันนี้ของจริงเลยนะ
ทำ YouTube อย่าง
อืม
ตัดเองเหรอ
ทั่วไปครับเรื่องเรื่องอย่างเฉพาะเจาะจง
ทั่วไปครับ
อืม
ระยะนึงมาจบ เขตซบชัยไว้อยู่นี่หลังคาเดียว มาเป็นได อะไรวะเสียกันแล้ว
ฮัลโหล
หลังเดียว
มันมีได้ได้ได้ฮะจ้ะ
ผมก็งงกันหรอ มีหลังเดียว แบ่งเกตเป็นยังไง
เดี๋ยวผมปาไว้พอก็ได้ โอ้ยหลังปลากล้วย
ดีครับครับครับ
สายตาดีขนาดหอแบนกบใจ
ลายกูเนี่ยมา
วันนี้ วันนี้นายกผมไม่เอวหา วันนี้นายกผมไม่เอวหาเอ
สูงอายุสายตาดีขนาด
ตาดีอยู่
ได้อยู่
โอ้ปลากล้วยแต่ตะเสม
ปะกล้วยอ่ะ
ปะงามอย่าไปจนอ่ะปลาซ่างาม
อันนายกอันเนี้ยอันลุงเนี่ยผมก็ตาผมบดีนะ ลุงทิมนะก่อนก่อนมันดีนะเดี๋ยว
แล้วผมยังไปขอใบรองเหตุมาเอาไปที่การ
คนเพิ่นได้ได้ได้แล้วก็ไม่ได้เติมหูนะ
คนวัน ก็สองคนนั่น สองคนนั่นไปโรงพยาบาล กี่คนว่านเป็นตีเข้ารวม
ใจบ้านบ้านเนี่ยอยู่ในเนี่ย
หกคนเจ็ดคน
เจ็ดคน
เดี๋ยวเปิ้น
เจ็ดคน
ต้องนับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนมาถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
ที่ไหน
ใช่แม่
เดี๋ยวไปไก่จ้ะวะ
สามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดคน มันเป็นนอนน้อยนะเปิดได้
ตาคนดีกะ
แม่
ตาเออตา
ตามหาแล้วได้ใบที่การล่ะ
ยัง
เฮ้ยยังไปขอ
ขอมันไปอ่ะ
เออ
เออผมนึกว่าไปได้เลย
จะว่ามาหันมาหันมันลิตีลิตีอ่ะ
ขนาดมัน
เดี๋ยวนั้นมันต้องพิการอยู่ดีๆอ่ะ
แล้วปอมันก็
มาเข้ามา
ฝนมันตก
อันนี้ลงพื้นที่จริงๆอ่ะเนี่ย แต่เสมอันนี้มันต้นอะไรอย่างนะมันใบ
ไม่
อ๋อต้นฮะบักควัน
ใบแบบกินแข็งมากเลยนะเนี่ย
มันมีหน่วยละแล้วแต่มัน
เมื่อกี้เมื่อกี้นายกกับไข่พิการก็แล้วก็ไม่ได้ไปเนี่ย
คนดีนอน
อ๋อ
นี่ร้อนนะ
ไปดู
อ๋อมันออกหน่วยแล้วมันไม่หน่วยแล้วแต่มันหมาแห้งว่าได้ลง
มันยังแบบ
เจ้า
มันแกดำมันดำ
ต้นบักแคนฮะ
อันนี้ต้นน้อย อันนี้ต้นน้อยนะ
เป็นหมื่นเป็นแสนก็จ้างตั้งแต่ตาเปิ้นบานเปิ้นบ่ใครได้สักอย่างเนี่ยเปิ้นมาอี้อ่ะ
ใครได้กะ ใช่เอาออกไปฮะกะทิมไปเลยทิม
อีน้อยมาถ่ายหลายเที่ยแล้วเปิ้นดึงไปขนาดผมเรียกหมอมันย้อนเปิ้นยังไปเลยเปิ้นดึงไป ให้อุ้มขึ้นรถได้ไผอุ้มก็ขึ้นรถได้หอกเปิ้นบ่ไปอ่ะ
สักวันหนึ่งบ่ต้องใจอ่อน
เปิ้นดึงดึงไปว่าถึงวันลุงเต้าว่านี่จะด่าหมดเลยไปไกลๆกู
แล้วเมียเรา
โอ้ยพันทอง น้อย เหรอพี่คือว่าใหญ่แล้วเป็นเจละอ่อนเออบอกแต่เดี๋ยว
ได้การลุงทิม
เปิ้นอายุเจ็ดสิบปลายแล้วแล้วยังเขาว่าไปถึงไหนก่อน เออ ลุงเปิ้นเปิ้นว่าอันเปิ้นนึกว่าอันกำลังเปิ้นเนี่ย
ไปนะวันหน้าวันตา ไปเดียวกับวันหน้าวันตากะยากอย่างวะเอ้ย
เจ้าไปอ่ะ กูควรได้เรียกกูได้ ที่มันก็ว่าอ่อนเนี่ยเออแล้วเขาว่า
จีเท่าเจล้ออ่ะ
เออ
ตัวเลขมาได้
เออ
คนนี้แข็งแรง
เออแข็งแรงที่เปิ้นแข็งแรงเปิ้นอยู่กับตาเปิ้นได้ ถ้าเปิ้นตา
แล้วถ้าลุงไปนะลุงถ้าลุงไปนะจะหันมดไปเรื่องอ่ะ ถ้าไปก็อยากหันข้อมุมข้อมุมแบบอ่ะ
เปิ้นไปอ่ะยังคือยายยังคือยายตึ้งพบกับยายเลยอ่ะคนนี้มันคนเหมือนเหมือนเปิ้น
คนเหมือนเปิ้น
ไปก็คือบ่ไป
กว่าหมอถ้าคนอุ้ย
ไปท่าหมอเมินก็ไปอยู่
เคยไปโรงพยาบาลนะคะอู้ตรงๆเลย แล้วมีพยาบาลคนหนึ่งเอ็กซเรย์ปอก
อืม
ตายละ
ไปเลยไปละไปไปละมันอู้ซื่อๆมันจะกู
รถเอ็กไซ
อู้ม่วนใส่ได้แล้ว
เอาแล้วแก
ก็
ไปแล้วแก
ไปยังไปยัง
มาจวนน้อยมาจวนหลายเตี่ยแล้วมันถึงจะไปเปิ้นเปิ้นไป
คนหมอส่งกาแฟก็กินกันเนอะ
แล้วคนล้อไผ่มาเป็นอ่ะใจห้อนน่ะล้อไผ่มาได้อ่ะแล้วไปห้องยานี่มันเมินเขาต้องเข้าใจละอันนี้ล้อไม่ได้
หมอขอกินกาแฟกันด้วย
โอ้ไปแล้วกูจะปิกแล้วกูไปอยู่แล้วกูจะปิกบ้านแล้วอยากจะมาแล้วไปเอาแล้วอยากได้เออเนี่ยคือคนเนี้ยจ้างเปิด เอาไปเลย
ได้
เขาว่าได้ เออ
อันนี้กับบ้านลุงทิมเพิ่น ตาเพิ่นบ่ค่อยดี
ตาบดี
ตาบ่ค่อยดีละ
เป็นได้สักปีใช่ไหม
หมดปัญญาแล้วจ้ะ
ถ้าไปเนี่ยก็เป็นเรื่องเนาะ
เออน่าจะไปจวนอยู่บนอู้นะครับอย่างนั้นแหละ
ไม่อ่อยอ่ะถึงไม่อ่อยที่คาดอ่ะ
อ๋อ บ้านอ่อนแปลงได้อยู่
มันยังไปแปลงหอละครั้งเออ
แถวหลังคาบนนั้นลุง
เจ้าแปลงโต๊ะคือตู้เจ้าละ
หอละครั้ง หอละครั้งมันใช่
เนี่ยถ้าจะไปไหนก็ ถ้าเขาป้าไปก็ล่างให้แดงอยู่พอเวลากินข้าวกินอย่างพอเปิ้ลเนี่ยกัน
ไปขออนุญาตนะครับ
เออจะขอบคุณหลายๆเนอะ
เยอะหมูสาม
หน่อยป้ากับป้าจวนได้เหรอ ป้าจวนใส่ซองตาเขาใจสีตาบ้างอ่ะ
สีตาเลยเหรอ
แม่แม่แม่แล้วไข่กวาดร้านบ้าน
ฮะ
แล้วไข่มากวาดร้านบ้านพี่
ลูกเต้าเนี่ยกับกวดอ่ะ
อ๋อ
ลูกเก่งนะ
มาหมดแล้วเนาะ
เอาเนาะ สวัสดีครับนายก ครับผม
ครับ
ครับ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  อ่าขอตัว อ่าทุกๆคนนะครับ
ไปด้วยกันครับ
เดี๋ยวไปลงหน้าวัดอะกะ ครับผม
ไม่ใช่ที่สดศพเทศบาลจ่ายให้กันเนี่ยเอกชน
ถ้าจะหนักเลยครับ
เยอะค่ะปอถามเป็นตันตอนนั้นเกือบห้าสิบตันนะคะ
ต่อ
เขาเขาบอกว่าเป็นตัน
ต่ออะไรออย
ต่อเดือน
ของเราเท่าไหร่
ของเราไม่เกินสามสิบค่ะ
ก็มันพื้นที่ติดกันทำไมเขาเยอะกว่าเราเยอะ
ตลาด
อืม
มีตลาดหลายตี โอ้เดี๋ยวรถเราก็โหตลาดมันเก็บ
เออเนาะเขาพยายาม
ในครั้งนี้ก็
ตลาด
ทางเทศบาลเพิ่นก็จะไปหมู่สามครับนั่นศาลาเมธาต่อ
จะไปลงเขตไหนกัน
ครับ
มันจะลงเขต
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ค่อยว่ากันใหม่ในคลิปหน้า ครับสวัสดีครับ